สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 3006 Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft กับ map ที่มีชื่อว่า Diversity นั่นเองนะครับ ซึ่ง part นี้ก็เป็น part สุดท้ายสำหรับการเล่น map นี้แล้ว ก็เพราะว่าเราเหลือแค่ puzzle อันเดียวตามที่เคยพูดไว้ก็คือเราจะเก็บ puzzle ไว้เป็นอันสุดท้าย ก็ตามนั้นครับ งั้น part นี้ก็น่าจะปวดหัวแหละเพราะ puzzle มันคือการแก้ปริศนา โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ What? โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ใน puzzle แล้วครับ มันคืออะไร เหยียบเพจทึบ มี music disc ให้ แก้ปริศนายังไงครับเนี่ย อันนี้คือ note box ไอ้ jukebox หรือว่า เดี๋ยวนะ ขอเสียบก่อน อันนี้ไม่มีสี อันนี้ก็ไม่มี นี้ อันนี้อันแรกเหรอ หรือว่ามันให้เราเรียงตามไฟเพื่อไปกดใช่ป่าวะ 1 2 3 4 5 2 นี่มี9 อันนี้มี5หรือมันให้กดแค่5ตัวแป๊บนึง ขอเบาเสียงเพลงก่อนฮะ โอเค อันนี้แผ่นแรก แผ่นมอ แผ่นมอคืออันที่2อันนี้ชิมชิป อันนี้ไม่มี อันนี้น่าจะแคทปะไม่อันนี้ฟา ฟาไม่มี อันนี้แผ่นเพลงที่ไม่อยากฟังเลย อันนี้อันแรก อันนี้แผ่นเพลงที่11งั้นเรียงไปก่อน อันนี้เก็บไปก่อน ที่เหลือเก็บไป ที่เหลือเก็บไป เราเรียงก่อนฮะ ถ้างั้นมันผมว่าชัวร์มันคือรหัสผ่านของไอ้ตัวนี้ มันต้องเรียงตามดิส อันนี้2ใช่ปะ ใช่ อันนี้2ต่อไป อันนี้3 star เฮ้บ อ้าว อันนี้ก็อันแรก อ๋อ มันเป็นสีดำ2อัน โอเค อันนี้สี อันนี้ไม่น่ามีปะ ใช่ อันนี้ไม่มี นี่เก็บไป สีขาว สีขาวอันนี้3เอามาเลย ต่อไป อันนี้เช็คไปแล้วไม่มี วอร์ด โอ้โอ้โอ้เสียงไม่เอา น่ากลัว อันนี้ เวท เวทอันที่4เฮ้ย เอาหาย what เรียงใหม่ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค อันนี้เวท โอเค ต่อไป 13 13ไม่มี ต่อไป cat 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 ไม่มี อันนี้บล็อก บล็อกอันสุดท้าย โอเค งั้นก็เรียงตามนี้ฮะ 5 เลข ถ้าถูก มันก็ถูก อันนี้สีดำ สีม่วง สีขาว สีฟ้า แล้วก็สีอะไรวะ สีส้ม นะ ถูกด้วย อะไรอีกอันเนี่ย อันนี้มันอ้างอิงจากแผ่นเมื่อกี้หรือเปล่า กดนี้มีอะไร เหมือนประมาณว่ากดให้ไฟติดหรือเปล่า ไอ้สีขาวคืออะไรไม่รู้ แต่ได้ยินเสียงจบได้ยินเสียงการยิงของ What ต้องแก้ยังไงอะ ฮะ ฮะ อ๋อ มันเหมือนกัน player ไม่ให้เหยียบด้วยนะ ได้แล้ว นะ ได้เฉย อันนี้ วางได้ไหม โอเค หน้าผ่านเฉย ผ่านแบบงงๆฮะ กดมั่วๆ แต่เหมือนมันไม่ใช่เป้าหมายของเกมหรือเปล่า เกมน่าจะแบบให้ทำไอ้นี่ ติดไฟให้ได้เยอะที่สุด ช่างแม่งฮะ ผ่านแบบงงๆ อันนี้คืออะไร What ให้คาเพจมา ใส่ในนี้เหรอ ฮะ อะไร ให้เรียงตามสีเหรอ ฮะ เราต้องหาสีก่อนใช่ไหม และสัญลักษณ์นี้คืออะไร คือเราหาไม่เจอ อ่ะ เจอตัวหนึ่ง อันแรกคือสีฟ้า ไม่ใช่ ไลท์วู ไม่ใช่ นะเจอ2ตัว ไม่ใช่ light wool สีส้ม สีเหลืองอะไม่ใช่ light ไม่ใช่ light blue สีส้ม เอา light blue สีส้ม แล้วก็เอาสีแดง ไม่ใช่ฮะ สีฟ้าอ๋อสีฟ้าสีส้ม เอาสีขาว ไม่ใช่ เฮ้ยกดผิด เอาสีฟ้า สีส้ม สีเขียวเข้ม ไม่ใช่ สีฟ้า สีส้ม สีม่วงอะถูกเฉย แล้วก็สีเขียวไม่ใช่ ฟ้า ม่วง เฮ้ยไม่ใช่ฟ้าฟ้า ส้ม ม่วง แล้วก็สีเหลืองอะ ฟ้า อ้าว ส้ม ม่วง ดำ อ่ะถูกเฉยถูกสี่ตัวแล้วฮะ ใช่วะแล้วถูกสี่ตัวโอเค แล้วเอา แล้วก็สุ่มสี ไม่ใช่ สีฟ้า สีส้ม สีพวกสีม่วง สีดำ สีขาวอ่ะถูก สีเขียว ไม่ใช่ สีฟ้า สีส้ม สีม่วง สีดำ แล้วกี้สีอะไร สีขาว ต่อไปสีแดงอ่ะ ไม่ใช่ สีเหลือง ไม่ใช่ เดี๋ยว อ๋อชื่อเพลง ฟ้า ม่วง เดี๋ยวขอไปจำก่อน เมื่อกี้ฟ้าอยู่นี่เวท ฟ้า ม่วง ส้ม ดำ ขาว สีแดงชื่อชิป อันนี้สีเหลืองชื่อ13 แคท วอร์ด เมโรอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็สตอ งั้นก็ อ้าวก็เอามาได้ โอเคเคลียร์หมด อันนี้เวทเมื่อกี้สีฟ้า บล็อกบล็อกบล็อกสีส้ม มอมอมอสีม่วง สตอสีดำสตอสีขาว 11 11สีดำ เนาะ insert ฮึบ อะไรอะ อะไร เกิดอะไรขึ้น เอ้ย ผ่านเฉยเลยงง อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ รูปหนึ่ง เอ้า อ๋อแกปริศนาใหม่อีก อันนี้คืออะไร แกะ ทำยังไง ให้เข้านี่เหรอ What มันต้องแก้ปริศนาแล้วอย่างโอ้ยตัวนู้นตาย อันนี้ ใส่อันนี้ โอเค อันนี้ใส่อันนี้ อันนู้นตาย อันนี้ มานี่ อันนู้นตาย อันนี้มานี่มาแทนที่ไอตัวตาย มานี่โอเค เสร็จปุ๊บข้อ ตัวนี้แล้วกัน ตัวไหนตายไม่มี อันนี้ ตรงนี้แล้วกัน ตัวนู้นตาย เป้าหมายมันคืออะไรเนี่ย อันนี้นี่ ตัวนู้นตาย อันนี้ นี่ ตัวนู้นตาย ถ้าอันนี้ยิง อันนี้ยิงโอเค แล้วอันนี้ มานี่ ตัวไหนตายตัวนู้นตาย นี้มานี่ตัวไหนตาย ตัวนู้นตาย ฝั่งนี้ตัวนี้ เฮ้ยเล่นยังไงวะ อันนี้ไงตัวนี้มานี่ โอเคตัวสุดท้าย อ้าวแล้วตัวนี้จะไม่มีตัวไหนตายหรอ ครบแล้วนะ นั่นเนาะ หางงอีกแล้ว อันนี้อะไร E M O I P อะไรอะ E M O I B ชื่อเพลงเหรอ ขออนุญาตหาข้อมูลสักครู่นะฮะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ โอเคครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงละ โอเค ตอนนี้ผมได้ข้อสรุปมาแล้วครับ ก็คือว่าไอตัวเนี้ย มันเขียนว่า B ใช่ไหม B I O M E ซึ่งถ้ามารวมกันดีๆ มันจะอ่านว่า biome ครับ มันอ่านว่า biome ซึ่งมันหมายความว่านี่ครับ คุณผู้ชมเห็นตัวนั้นไหมฮะ ตัว F3 ตรงนั้นอะไอตรง biome อะเห็นไหมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ตรงนี้ไอบล็อกสีดำมันเขียนว่า forest ตรงนี้ desert ใช่ไหมไม่เกี่ยว ตรงนี้เป็น sky sky hell ตรงนี้บล็อกนี้คือ hell อันนี้คือ taiga และอันนี้ก็ mushroom แสดงเราต้องใส่ตามสีนี้ อันนี้ก็คือ forest สีดำ สีดำก็คืออันนี้ สีดำ อันนี้สีม่วง สีม่วงคือ sky sky ก็คือ end stone เสร็จปุ๊บสีขาว สีขาวคือ hell hell ก็คือนรก ต่อไปสีฟ้า light blue light blue taiga อันนี้สีส้ม mushroom โอเค โอเค กว่าจะผ่านฮะ ขอบคุณข้อมูลดีๆผ่านอินเทอร์เน็ตด้วยนะฮะ อะไรอีกอะ มินิเกม อะไรอะทำไมมัน โอ้โห ทุกๆครั้งที่สีแดงขยับ ถ้าไป5 how good your counting skill มันเหมือนประมาณ skill การนับประมาณนั้นอะ how good return to 1ถ้าเกิน5ให้นับ1อย่างนี้เหรอ ประมาณว่า1 1 2พอถึงช่องที่5ปุ๊บก็3 4 5อย่างนี้เหรอ หรือว่าใช่วะ อันนี้3ก็1 2 3อย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ก็3 1 2 3อ่ะ ถูกด้วย แล้วอันนี้ไม่มีเลข1 2 3อ่ะ ไม่ใช่ คุณผู้ชมอยากเห็นอะไรดีๆไหมเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ไอ้ดีๆนี่ นี่ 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 ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยนี่ไงนี่ช่างแม่งไม่เล่นแม่งแล้ว นี่ ผ่านแล้วครับ ผ่านแล้วครับ อ้าวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆผมไม่ไหวแล้วผมปวดหัวไปหมดแล้ว puzzle เนี่ย ยากเกินไปสำหรับผม ลุงงี้ไปเอาห้องโบนัสดีกว่า นะ เปิด โอเค คุณผู้ชมรู้ไหมว่าผมอัดมา2 ชั่วโมงแล้วมั้ง ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วงั้น รู้จักคำว่าโบนัสไหมล่ะ ผมพอกับ puzzle จริงๆครับผมแม่งไม่ไหววะแม่งยากเกินไป เราผ่านเกือบทุกด่านนะเราผ่านมา9ด่านแล้วมันเหลือด่านเดียวที่แม่งยากเกินไปเกินความสามารถของผมอะช่างแม่งแล้วกัน เรามาห้องโบนัสดีกว่า นี่ ช่างแม่งช่างแม่งเลยจบสักทีจบสักที จบยัง โอเค จบแล้ว โอเคครับตอนนี้เราเล่นจบ ครบทุกเกือบทุกครบทุกอันละเราเหลือ puzzle อันนี้ที่เราเล่นไม่จบแต่ก็เราได้ห้องโบนัสช่วยเพราะแม่งยากเกินไปครับไอ้ puzzle ไม่ไหวไม่ไหว โอเคครับงั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะทำคลิปจบใน EP หน้า ก็คือ EP ถัดไปก็คือเป็นคลิปที่จบของ map นี้แหละ โอเคครับงั้นคลิปนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Minecraft ใน map Diversity ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง 3006 Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ